ไม่มีอะไร อากาศมืดครึ้ม ฝนลงเม็ด ก็เลยมาเดินเที่ยวห้างค่ะ เลี้ยงหลาน ดูอากาศข้างนอกค่ะ มืดครึ้ม ไปชมของสวยๆ งามๆ ในห้าง สวยไหมคะ Hvad er det, skat? Hej. Det er iv. Det er iv. Det må ikke falde. Bare lægger der. Du skal ikke have den på. Skal du have den?
Öyle ya, başka bir şey değil yani. Onlar ederken gördüm.
ไอ้ย่าเช็ดหน้าหน่อย เช็ดจมูกหน่อย เช็ดจมูกหน่อย Så du får ikke ขนม ย่าบอกไม่ให้ดื้อ ย่าบอกไม่ให้ดื้อ
Ötekiler nefret vermedi bakalım. Ötekiler nefret vermediler onun bak buranın içine.
ซื้อเพนไป ซื้อเพน Vi går nu. Vi kører nu. ซื้อเพน เอา Ja, vi går den vej. Vi går den vej. อันนี้เป็นร้านอาหาร ญี่ปุ่นหรือเวียดนามไม่รู้นะพี่ๆเพื่อนๆ เคยมานั่งกินหนหนึ่งนานแล้วแต่ไม่ชอบชูชินะคะ ก็เลยไม่มาอีกเลย เลยไม่มากินอีก แต่ดอกกระเจียวนี่น่ากิน <laughs> สวยไหมคะ ประดับที่เซ็นทรัล Hej. Jeg putter penge 15 kroner i bilen, de legetøj, de både legetøj, der, de virker ikke.
Ja. Nej, men det er fordi, du skal bruge den der QR-kode.
Hvad er det QR-koden?
Ja.
Må vise mig. Åh. Ja. Du siger, du skal vise mig.
Ja, så kan jeg godt lige hurtigt vise dig det.
I den der gode bil der.
Ja, den røde bil.
Ja, jeg putter 15 kroner, men det virker ikke.
Det er fordi, du skal bruge den der.
Nå, men jeg putter fat penge jo.
Ja, men nu gør jeg lige noget her.
Kontant.
Halløjs. Var det til den lille der?
Ja.
Så sæt ham op i.
Hvad? Vi går op der, det virker. Vi går op der. Så. Fordi jeg ved ikke, det skal man scanne med.
Ja, fordi der er andre, der har haft de problemer der.
Ja.
Skal du bare se her. Så kommer han til at køre her nu. Sådan der.
Vi kan godt køre nu. Tak for hjælpen.
Det er det, men det er så lidt. Men næste gang, så brug den her, ikke?
Okay. Tak, tak. Du smiler nu. Jo. อ๋อ ค่ะ ไปไหนมาห้างค่ะ หยอดเงินเนาะค่ะพี่ไมค์หยอดเงิน15โคน แต่มันไม่ทำงานต้องสแกน QR code นี่นะคะ มันถึงทำงาน ก็เลยให้ยามมาทำให้ เราเสียเงินตั้ง15โคนหลานไม่ได้เล่นวะสั้นอันนี้โอเค เออเอาเครือบุนบุน <laughs> อากาศเหมือนบ้านพี่ไม้ค่ะ ดูค่ะ ดูอากาศ มืดครึ้มฝนตกปล่อยๆ ก็เลยพาหลานมาเดินเล่นค่ะ มันไม่มีอะไรทำค่ะพี่ไม้วันจันทร์ก็ไม่ได้ไปทำงานอีกแล้ว หัวหน้าโทรมา ร้านนี้ใหญ่มากเลย ร้านขายของ ร้านขายกับข้าว รุ่น Du skal køre op. Du skal lave bun bun. Brun. Ja, den vej. Ja. Og dig. Ja. Ah. อุ้ย 15 kroner ไม่ได้กี่นาทีเลย เอวครับ Nej. Ja. Ja, det var kort. Det var kort. Ja. Så. <laughs> Vi kører. ไปค่ะ ไปข้างในกัน นี่ร้านขายไอ้นี่นะคะ อาหารของแขก มาเดินเล่นเซ็นทรัลค่ะพี่ไม้ ไม่รู้เดินข้างนอกก็หนาวทั้งลมทั้งอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยพาหลานมาออกมาเดินเล่น นะคะพ่อใหญ่ ดอกกระเจียวนี่กินได้ไหมคะพี่ไม้ <laughs> ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวบานแล้วยามแลง อันนี้ก็เป็นตู้ถ่ายรูป อันนี้ก็เป็นที่ประดับ ไม่ได้มาดูตอนคริสต์มาสเนาะค่ะ นี่ สวย สวยมาก นี่ก็เป็นหงส์เนี่ย แหม ได้เล่นหน่อยนึง ไม่ถึง 5 นาที 15 โครนมาสั้น Ja, vi går den vej. Vi går den vej. นี่หงส์นะคะ สวย Vi går den vej. Yeah. อันนี้ก็ร้านของสวยงามสำหรับผู้หญิงผู้ชาย <laughs> อาหารล่อตาล่อใจ <laughs> Ja, det er flot, ikke? สวยมาก ร้านขายเพชรขายพลอย แต่เดี๋ยวนี้ไม่เท่าไหร่แล้วค่ะ เมื่อก่อนนี้วิ่งใส่ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่เฉยๆ Hvad siger du, skat? Hvad siger du? Har du det godt? Ja. <laughs> ถามหลานว่าสบายดีไหม โอเค สภาพเด็กสวยๆนั้นเลย ฮะ Nej, vi er ikke her. Vi skal ikke have den. หลานชวนกินข้าววะสั้น <laughs> เดี๋ยวไปกินข้างหน้า Vil du have pommes frites? เดินกับหลานก็เสียเงินอย่างเดียวค่ะทุกคน เดินกับหลานก็เสียเงิน นี่ ตรงนี้ก็ยังไม่เก็บนะคะ Skal du sidde nede der, Tiger? Skal du sidde der og tage biler? Nej. Det kan man godt gøre sådan. Det kan man godt gøre sådan, ikke? Hallo, Tiger. Hallo, Tiger. Se her. <laughs> Yeah. <laughs> หมาน้อย Hvad siger du? อ๋อ ของเล่นของคนใหญ่ Det er til voksen. Det er til voksen. อันนี้ก็เป็นเมชัดนะคะ ร้านน้ำหอมเครื่องสำอาง เราก็จะเข้าในบีแคร์นะคะ มาขายขวด ดื่มเสร็จแล้วก็ขายขวด Vil du have cherry? Vil du have den? Nej? Det der? Nej. Vil du have den der? ขนม <laughs> Vi kigger indenfor. Vi kigger indenfor.
Det er billigt. Det skal vi da også have. Vi skal da også købe.
เฮ้ยดอกไม้สวย คนเยอะมาก ซีปลอมซะ ดอกไม้สวยๆนี่มันดอกอะไรเนี่ย ดอกพ่นสีเหรอ สวยจัง กุหลาบอยู่ข้างโน้น ปีใหม่ ปีใหม่ซื้อดอกไม้ไปประดับหน่อย นี่นะคะ นี่กุหลาบ 15 นาทีก็พอแล้วค่ะพี่ไม้ไม่เข้าไปไลฟ์ข้างในร้านค้าค่ะ เพราะว่า ขี้เกียจ โอ้ยทิวลิปสวยมากเลย สีแดง สีนี้สวยอ่ะ สวย สวยมากเลย สวยทุกสีเลย สวยมากใช่ใช่ค่ะ จ้ะ สวยมาก สวยมาก <laughs> เฮ้ย อันนี้ก็เขาก็ทำไอ้นี่ด้วยนะคะ ทำเป็นช่อให้ ถ้าสั่งเป็นช่อ ชอบมากค่ะกุหลาบ ดอกใหญ่นี่สวย แต่เหี่ยวแล้ว สีเหลืองนี่ก็สวย สวยทุกสี แย่ตีปลอมซะ ดอกไม้ ดอกไม้ แย่ดอกไม้ โอเคค่ะพี่ไม้ไม่ถึง 15แล้วค่ะ ไป จะเข้าข้างในแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ไม้ Thank you to everyone for watching ขอบคุณนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ พี่ๆเพื่อนๆใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ เฮงๆรวยๆ ปังๆ ทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ